สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ravivorn ค่ะ วันนี้มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่าน พร้อมกับนิยายเรื่อง ลูกอนุ เรื่องราวของลูกอนุที่ไม่มีค่าในสายตาของบิดาทำให้เขาถูกยกให้เป็นชายบำเรอของมหาอำมาตย์แต่ความซวยของเขาไม่ได้จบอยู่เพียงเท่านั้น เพราะชายแก่คราวพ่อที่เขาต้องมาเป็นชายบำเรอให้ ดันเกิดหัวใจวายตายในคืนเข้าหอคืนแรก เขาถูกตราหน้าว่าร่านราคะ และถูกจับฝังทั้งเป็น เรื่องราวของเขาจะดำเนินไปอย่างไรต่อไป ไปติดตามได้ในเรื่องเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Ravivorn ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ TikTok กันไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะ
ลูกอนุบทที่ 8 วันรุ่งขึ้น เกี้ยวเล็กสองคันจากจวนไทชินอ๋องก็ถูกส่งมายังจวนของอมาตย์หลี่ไฉหลิวกงกงผู้ขี่ม้ากำกับเกี้ยวมาด้วยได้รับเชิญให้เข้าไปนั่งในห้องโถงใหญ่ซึ่งฟูเหรินผู้เฒ่าและฟูเหรินใหญ่ออกมาให้การต้อนรับเพราะอมาตย์หลี่ไฉไปประชุมขุนนางที่ท้องพระโรงยังไม่ได้กลับจวนมา ไทชินอ๋องสั่งให้ข้ามารับคุณหนูจินฮวาและคุณหนูอี้ฮวาขอรับหลิวกงกงกล่าวน้ำเสียงสุภาพฟูเหรินผู้เฒ่ากับฟูเหรินใหญ่สบตากันด้วยสีหน้ายินดีปรีดากงกงโปรดดื่มชารอสักครู่นะเจ้าคะข้าจะรีบไปพาพวกนางออกมาฟูเหรินใหญ่กล่าวด้วยรอยยิ้มกว้างเชิญฟูเหรินใหญ่ตามสบายหลิวกงกงกล่าวเสียงนุ่มนวลฟูเหรินใหญ่จึงรีบออกไปจากห้องโถงนั้นตรงไปยังเรือนพักของบุตรสาวทั้งสองด้วยใจที่เต้นระทึกเพราะความสุขล้นคราวนี้ล่ะ จะเขี่ยเจ้าเด็กบัดซบนั่นให้ตกจากตำแหน่งกุยหวังเฟยเคยดูขณะเดียวกันในห้องโถงใหญ่ฟูเหรินผู้เฒ่าเอ่ยสนทนากับหลิวกงกงว่าอาชิง ไม่ใช่สิเดี๋ยวนี้ต้องเรียกว่ากุยหวังเฟยสบายดีหรือหลิวกงกงยิ้มเล็กน้อยก็น่าจะเป็นเช่นนั้นขอรับ กงกงกล่าวเช่นนี้ข้ามิเข้าใจฟูเหรินผู้เฒ่าขมวดคิ้วเล็กน้อย คือหน้าที่ของเหล่าข้ารับใช้แบ่งแยกกันชัดเจนเช่นข้ามีหน้าที่รับใช้ไทชินอ๋องก็จะรู้เฉพาะเรื่องราวที่ท่านอ๋องสั่งเท่านั้นเรื่องของพระชายาและเรื่องของกุยหวังเฟยข้าไม่บังอาจล่วงรู้ขอรับดวงตาที่เจนโลกของฟูเหรินผู้เฒ่ากลอกกลิ้ง เช่นนี้หมายความว่าการที่ท่านกงกงมารับจินฮวากับอีฮวานี้ เป็นคำสั่งโดยตรงของไทชินอ๋องหรือใช่แล้วขอรับหลิวกงกงกล่าวท่านอ๋องให้ข้าเตรียมที่ทางสำหรับคุณหนูทั้งสองไว้เรียบร้อยแล้วสีหน้าฟูเหรินผู้เฒ่ายิ้มย่องผ่องใส ข้ามิรู้อะไรภายในจวนเจ้านาย ก็เลยคิดจะไหว้วานท่านให้ช่วยดูแลกุยหวังเฟยบ้างข้าน่ะเอ็นดูรักใคร่เขามากแต่เขาก็เกเรมาตั้งแต่เล็ก เฮ้อ ข้าคนแก่แล้วก็พูดมากไปท่านกงกงอย่าได้ถือสาแล้วนางก็เอาผ้าเช็ดหน้าปิดปากหัวเราะเบาๆพอดีฟูเหรินใหญ่พาบุตรสาวทั้งสองนางที่แต่งตัวอย่างสวยงามสุดฤทธิ์ติดตามมาด้วยสาวใช้วัยแรกรุ่นหน้าตาดีอีกสี่นาง ที่ถือห่อสัมภาระมาด้วยหลิวกงกงจึงขอตัวลาฟูเหรินผู้เฒ่ากับฟูเหรินใหญ่แล้วพาสองสาวตระกูลหลี่กับสี่สาวใช้กลับมายังจวนไทฉินอ๋องพอเกี้ยวทั้งสองถูกหามผ่านประตูใหญ่ของรั้วสูงเข้าไปก็วางลงสองสาวก้าวลงจากเกี้ยวด้วยสีหน้าสดใสแล้วจึงเปลี่ยนเป็นซีดเผือดเมื่อหลิวกงกงสั่งบ่าวชายหญิงที่มายืนรอรับคำสั่งว่านำจินฮวาไปที่โรงครัวอีฮวาไปที่โรงซักล้างใช้งานให้เต็มที่อาหารการกินก็ไม่ต้องให้มากหรือดีให้ที่เหลือจากบ่าวไพร่พอกันตายก็พอส่วนสาวใช้ทั้งสี่เอาไปขังรวมกันไว้คนใดคิดหนีให้ตีขาทั้งสองให้หักเอาตัวไปได้ขอรับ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 เสียงขานรับจากบ่าวไพร่ กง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 เสียงสองสาวพี่น้องเรียกอย่างตกใจจนทำอะไรไม่ถูกขณะถูกพวกบ่าวทาสลากพาตัวไป ที่โต๊ะอาหารมื้อกลางวันในตำหนักใหญ่จวนไทชินอ๋องหลี่ชิงนั่งอยู่ที่โต๊ะกำลังกินข้าวไทชินอ๋องที่ยังแต่งตัวเต็มยศก็เดินเข้ามาข้างหลังแล้วขโมยหอมแก้มฟอด หลี่ชิงตกใจปล่อยชามข้าวหลุดมือไทชินอ๋องคว้าเอาไว้ได้นำชามข้าววางเอาไว้บนโต๊ะถามว่าตกใจหรือชิงชิงขอรับหลี่ชิงรับคำเบาๆโอ้ขวัญมานะไทชินอ๋องลูบหลังร่างบอบบางเบาๆก็สัมผัสถูกเสื้อเกราะอ่อนที่อีกฝ่ายสวมอยู่ไว้เจ้าหายดีเมื่อไหร่ เจ้าต้องให้รางวัลข้าให้เต็มที่นะชิงชิงไม่ใช่แค่ใช้มือช่วยอย่างเมื่อคืนหลี่ชิงไม่ได้ตอบอะไรแต่แก้มผุดผ่องแดงเรื่อลามไปถึงใบหูเล็กๆก็ไทชินอ๋องสาธิตวิธีการโดยทำให้เขาก่อนแล้วจึงให้เขาทำให้ ไทชินอ๋องเห็นแก้มที่แดงราวลูกท้อสุกปลั่งแล้วอดใจไม่ได้ ดูดแก้มจ้วบแล้วเลยไปขบใบหูเล็กๆเบาๆทีหนึ่ง ทำเอาร่างบอบบางสะดุ้งแล้วกระซิบว่า ข้าไปเปลี่ยนเสื้อประเดี๋ยวหนึ่งแล้วจะมากินข้าวกับเจ้าว่าแล้วไทชินอ๋องก็ผละไปครู่หนึ่งต่อมาไทชินอ๋องก็กลับมาใหม่ในชุดเสื้อผ้าไหมราคาแพงสีดำปักลายมังกรทองเขานั่งลงข้างๆหลี่ชิงหยิบตะเกียบทองคำขึ้นมาคีบอาหารใส่ชามของเด็กหนุ่มแล้วว่า กินให้มากๆจะได้โตไวๆหลี่ชิงเลียนแบบคีบกับข้าวให้ไทชินอ๋องบ้างแต่ไม่รู้ว่าควรจะกล่าวอย่างไรจะบอกให้โตไวๆหรือก็ไม่เหมาะเพราะท่านอ๋องรูปร่างสูงใหญ่กำยำสมชายชาตรีอยู่แล้วขืนโตไปกว่านี้มีหวังถูกคนเรียกว่ายักษ์พอดีแต่ไทชินอ๋องกล่าวขึ้นมาก่อนว่าแบบเนี้ยข้าไม่เอาฮะเด็กหนุ่มงุนงงนึกว่าไทชินอ๋องรู้ความคิดของเขา แต่รู้ได้ยังไงว่าเขาแอบนินทาท่านอ๋องว่าตัวโตอย่างกับยักษ์ เจ้าต้องป้อนข้าถึงปากถึงจะถูก ไทชินอ๋องพูดขึ้น แล้วผู้พูดก็อ้าปากรอ หลี่ชิงเหลียวซ้ายแลขวา เสี่ยวฉีจือกับเสี่ยวจางจือต่างหันหน้าไปทางอื่น แต่อาเฟยนั้นจ้องมองมาตาโตเท่าไข่ห่านเพราะความอยากรู้อยากเห็นก็เลยถูก เสี่ยวฉีจือดึงหูให้หันไปทางอื่นด้วยอีกคนณท้องพระโรงเวลาประชุมขุนนางเช้า ขันทีชั้นผู้ใหญ่อ่านราชโองการ เนื่องจากมหาอมาตย์เฉาฉุนได้ทำความผิดอย่างมหันต์กระทำปิตุฆาตหรือฆ่าพ่อและสังหารน้องชาย ฮ่องเต้จึงมีราชโองการให้ถอดออกจากตำแหน่งมหาอมาตย์และขังไว้รอการประหารในอีก3วัน พอขันทีชั้นผู้ใหญ่อ่านราชโองการจบ ขุนนางทุกคนก็ประสานมือน้อมคำนับเอ่ยอย่างพร้อมเพรียงว่า ขอจงทรงพระเจริญหมื่นปี หมื่นหมื่นปี ฮ่องเต้วัย3พรรษาหรือขวบยังคงปีนขึ้นปีนลงราชบัลลังก์อย่างไร้เดียงสา หลานกงกงเชิญเสด็จหรืออุ้มฮ่องเต้เข้าไปพักผ่อนเถอะ ขอรับไทชินอ๋องและหลานกงกงขันทีคนสนิทของฮ่องเต้ก็เข้าไปอุ้มองค์ฮ่องเต้ที่กำลังเล่นซนออกไปจากท้องพระโรง ในขณะที่ราชองครักษ์เข้าจับกุมอดีตมหาอมาตย์เฉาฉุน เฉาฉุนพยายามขัดขืนและร้องตะโกนว่าข้าไม่ผิด ข้าไม่ผิด แต่ก็ถูกลากตัวออกไปจากท้องพระโรง พอในท้องพระโรงเข้าสู่ความสงบอีกครั้ง ไทชินอ๋องที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ทองคำหรูหราเบื้องขวาของราชบัลลังก์ก็กล่าวขึ้นว่า ตำแหน่งมหาอมาตย์เป็นตำแหน่งสำคัญ จะปล่อยให้ว่างไม่ได้ ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจแต่งตั้งอมาตย์ไห่สุย จากกรมคลังเข้าดำรงตำแหน่งมหาอมาตย์แทน อมาตย์ไห่สุยก้าวออกจากแถวมาคุกเข่าที่กลางท้องพระโรง ประสานมือน้อมคำนับไทชินอ๋อง ขอบคุณท่านอ๋องที่ไว้วางใจข้าน้อย แล้วประสานมือน้อมคำนับไปที่ไทเฮาที่นั่งบนพระเก้าอี้ทองคำเบื้องซ้ายของราชบัลลังก์ ขอพระทัยไทเฮาที่ไว้วางใจกระหม่อม ก่อนจะถอยกลับไปยืนในแถวตามตำแหน่งใหม่ เมื่อเป็นเช่นนี้ตำแหน่งเจ้ากรมคลังก็ว่างลง อมาตย์ชิวหลี รองเจ้ากรมคลังอันดับหนึ่งนั้นกระหยิ่มยิ้มย่องอยู่ในใจว่าตำแหน่งนี้หนีไม่พ้นตนแน่ๆ แต่ส่วนตำแหน่งเจ้ากรมคลังนั้นให้อมาตย์หลี่ไฉรับไป น้ำเสียงเรียบๆทว่าทรงอำนาจของไทชินอ๋องกล่าวต่อ ฮะ เป็นเช่นนี้ได้ยังไงกัน อมาตย์ ชิวหลีส่งเสียงดังอย่างผิดคาดและผิดหวัง ท่านไม่พอใจหรือ ไทชินอ๋องถาม ข้าน้อยมิกล้า อมาตย์ชิวหลีรีบประสานมือน้อมกายตอบ เหงื่อที่หน้าผากแตกซิก อมาตย์หลี่ไฉรู้สึกเหมือนอยู่ๆก็มีทองคำหีบใหญ่หล่นลงมาตรงหน้าของตน จึงรีบก้าวออกมากลางท้องพระโรง คุกเข่าลงน้อมคำนับรับตำแหน่งทันที พออมาตย์หลี่ไฉกลับถึงจวนพร้อมกับข่าวดี ฟูเรินใหญ่ก็ยิ้มกลิ่มเอ่ยว่า ท่านพี่เห็นหรือไม่ว่าบุตรสาวทั้งสองของข้าดีกว่าบุตรชายบัดซบของนางคณิกานั้นเป็นไหนๆ พอเมื่อวานไทชินอ๋องส่งคนมารับพวกนางเข้าจวน เช้าวันนี้ท่านก็ได้รับตำแหน่งเจ้ากรมคลังทันที เห็นทีคราวนี้เจ้าเด็กบัดซบนั่นน่ะต้องตกจากตำแหน่งที่โปรดปรานของท่านอ๋องแล้วเป็นแน่เชอะ วันนั้นทำเป็นนั่งชูคอไม่เห็นหัวผู้หลักผู้ใหญ่ทีนี้ข้าจะหัวเราะเยาะพวกมันสองแม่ลูกให้หนำใจคอยดูสิ อาเหลียนอำมาตย์หลี่ไฉเอ่ยอย่างเคร่งขรึมเจ้าก็พูดจาเบาๆหน่อยเบาไพร่ได้ยินเข้าจะลือกันว่าข้าไร้ความสามารถได้ดีเพราะเกาะชายกระโปรงบุตรสาว หรือว่าไม่จริงฟูเหรินใหญ่สวนคำสามีแต่จะยังไงท่านก็ไม่อาจเกาะชายกางเกงบุตรชายนางคณิกาได้เจ้าอำมาตย์หลี่ไฉอดโมโหไม่ได้แต่ก่อนที่เขาจะได้กล่าวอะไรต่อก็ถูกมารดาห้ามว่าพอเหอะพอเหอะทั้งสองคน ทั้งอำมาตย์หลี่ไฉกับผู้เป็นภรรยาเอกจึงได้หยุดโต้เถียงกัน ที่อาชัยได้ดีเลื่อนยศก้าวหน้าอย่างวันเนี้ยเพราะบรรพบุรุษคุ้มครองฟูเหรินผู้เฒ่ากล่าว พวกเราจะต้องรีบไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่ศาลบรรพชนและจัดงานเฉลิมฉลองให้ยิ่งใหญ่ ที่คุกกรมอาญาเฉาฉุนที่ถูกถอดชุดยศออกเหลือเพียงเสื้อกับกางเกงตัวในและถูกล่ามโซ่ตรวนนั่งอยู่ภายในห้องขังไทชินอ๋องนั่งเก้าอี้อยู่นอกห้องขัง ท่านจะมาสอบสวนข้าเหรอเฉาฉุนถามไทชินอ๋องเวลาเนี้ยเขาหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจึงไม่ได้แสดงทีท่าหวาดเกรงอีกฝ่ายอีกไม่ใช่ความผิดของเจ้าข้ารู้หมดแล้วไทชินอ๋องตอบ แล้วสั่งขันทีคนสนิทว่าหวังเสียง บอกต่อเขา ขอรับท่านอ๋องหวังกงกงน้อมรับคำสั่งก่อนจะหันไปกล่าวกับเฉาฉุนว่าท่านอ๋องให้ข้าไปตรวจดูศพของบิดาท่านและข้าได้พบว่าเขาตายเพราะถูกวางยาพิษไม่ได้หัวใจวายตายตามที่ท่านรายงานทางการข้าจึงได้ให้หมอชันสูตรและแยกแยะพิษ จนรู้ว่าพิษที่ใช้นั้นเป็นตัวยาใดบ้างแล้วจึงให้ตรวจสอบบัญชีร้านขายยาทั่วทั้งเมืองหลวงและเมืองใกล้เคียงพบว่าคนซื้อตัวยาเหล่านั้นได้แยกซื้อยาจากร้านยาหลายร้านด้วยกันแต่ชื่อผู้ซื้อคือเฉาลิ่วซึ่งเป็นบ่าวรับใช้ในบ้านของท่านหลังจากบิดาท่านเสียชีวิตแล้วไม่นานน้องชายของท่านก็เสียชีวิตอย่างปัจจุบันทันด่วนอีกคนข้าได้ให้คนสะกดรอยเฉาลิ่วไป เพียงไม่นานนักท่านก็ใช้ให้คนสังหารเขาเพื่อปิดปากคนของข้าได้ช่วยเขาเอาไว้และเขาก็ได้สารภาพว่าท่านใช้ให้เขาไปซื้อยาพิษเพื่อฆ่าบิดากับน้องชายเฉาฉุนไม่ได้ปฏิเสธความผิดแต่ถามไทชินอ๋องว่าท่านต้องการเพียงแค่ชี้แจงความผิดของข้าเท่านั้นหรือ ย่อมมากกว่านั้นไทชินอ๋องกล่าวเสียงเรียบๆทว่าหนักแน่นข้าต้องการรายชื่อผู้สนับสนุนอ๋องสามทั้งหมด ถ้าข้ายอมเปิดเผยแก่ท่าน ข้าจะได้อะไรตอบแทนเฉาฉุนเอ่ยเป็นเชิงถามข้าจะให้เจ้าขอได้ข้อหนึ่งแม้แต่ชีวิตของข้าเองหรือใช่ไทชินอ๋องรับคำหนักแน่นเฉาฉุนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยอย่างมั่นคงว่าข้าขอพบเสี่ยวชิงสักครั้งหนึ่ง
นิยายเรื่องลูกอนุจะเปิดให้ฟังฟรีจนจบ และเมื่อลงจบแล้วจะทยอยลบคลิปออกให้ฟังฟรีได้แค่ถึงตอนที่ 10 เท่านั้นนะคะ หากท่านใดสนใจดาวน์โหลดนิยายเรื่องลูกอนุในฉบับรูปเล่ม หรือในฉบับหนังสือเสียง สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ Meb Market นะคะ